สวัสดีค่ะ วันนี้ลิศพาเพื่อนๆมาที่ตลาดพัฒน์พงษ์นะคะ ลิศพามาที่ร้านกาแฟนมหมีค่ะ ตลาดนี้เป็นตลาดเช้านะคะเพื่อนๆเดินเข้ามาในซอยประมาณ
กาแฟนมหมีนะครับ
ไม่ถึง100 เมตรนะคะ ร้านนี้จะอยู่ตรงกลางเลยนะคะ
โกโก้โอวัลตินมีครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากนะคะ มีลูกค้าบอกอร่อยมากอยู่ข้างๆ
กาแฟนมหมีนะจ๊ะ
น้องคะสวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เมนูพวกนี้ใช้นมตราหมีนะคะ ใช้นมหมีทำทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ครับ
เป็นร้านกาแฟ ขายดีนะคะร้านเนี้ยเมื่อวานลิศมานี่คนรุมกัน
แก้วเท่าไหร่คะ
35 บาทครับ
หมด
มีกาแฟโกโก้โอวัลติน
อันนี้นม อันนี้รสอะไร
ดั้งเดิมอันนี้ไขมันต่ำ
อันนี้ไม่ มันหวานไหม
อันนี้มันจะออกมันอันนี้ออกไม่มันครับไขมันต่ำอ่ะ เอาอะไรดี
อันนี้
เอาเป็นอะไรกาแฟหรือโกโก้โกโก้ขายดีนะ
กาแฟ เหรอ
เอากาแฟดีกว่าเนาะ
เอากาแฟค่ะ
เอาหวานปกติหวานน้อยจ้ะ
น้อย ออกมัน
ได้
จะสั่งกาแฟยังไม่เข้าใจตัวเองเลย
<laughs>
วันนี้วันศุกร์กินได้กาแฟ นอนตื่นสาย
โอ้เข้มข้นเลยนะคะ ใส่กาแฟผงกาแฟโรยข้างบนอีกด้วย
ได้แล้วครับ
เข้มแน่ๆ
นอนเมื่อไหร่คะเนี่ยกินแล้วนอนเมื่อไหร่
<laughs> เข้มข้นนะคะร้านนี้
โอเคด้านนี้เลยครับ35 บาท
ปกติก็เป็นคนธาตุอ่อนอยู่
อ๋อ มันเบาครับมันเบากาแฟนมมันจะเบาๆหน่อยครับ
ใส่กระเป๋า
มันจะไม่หนักหน่วงขนาดนั้นขอบคุณครับ
น้องขายประจำไหมคะที่เนี้ย
ขอบคุณจ้า ขายประจำครับ
ทุกวันเลย
จันทร์ถึงศุกร์ครับ
จันทร์ถึงศุกร์นะคะ ตั้งแต่ประมาณกี่โมงอะคะ
6 โมงถึง9 โมง
6 โมงเช้าถึง9 โมงเช้านะคะ
กลางถนนครับ
กลางถนนเลยเพื่อนๆนี่เดินเข้ามานะคะ ตลาดพัฒน์พงษ์ตรงเข้ามาประมาณ100 เมตรค่ะ อยู่ตรงกลางถนนนะคะ รับออกงานนอกสถานที่ไหม
ได้ครับ
งั้นพี่รบกวนขอเบอร์โทร
ออกได้ครับแต่ว่าอย่าไกลมากนะครับ
อย่าไกล
คาราเมลค่ะ
นมหมีคาราเมลได้ค่ะเอาหวานปกติหวานน้อยเอาไขมันต่ำหรือว่าอะไร
น้องรับออกงานนอกสถานที่นะคะ
เอาอันนี้
ได้
อันนี้จะเป็นไขมัน
วันนี้เปลี่ยนบ้าง
เปลี่ยนเหรอ
ต่ำนะคะ
ปกติกินแต่นมนี้ไง
อันนี้ไขมันต่ำหน่อย
อันนี้เขาจะรสชาติใสๆหน่อยนะคะ
ใช่ใช่
ใสๆแต่ใส่คาราเมล
ปกตินะ
ปกติค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านกาแฟแก้วเลอะค่ะ ขายดีนะคะ
แก้วเลอะ
ไม่ทันล้างค่ะ ขายม้วนเดียวจบนะคะ อย่างเงี้ย คาราเมล
ได้แล้วครับ
เอ้ยเมนูนี้พี่เคยกิน
เอากาแฟหรือว่าโกโก้
เอาโกโก้ก็ได้
หวานปกตินะ
นี่เขาบอกว่าของเขาโกโก้อร่อยนะคะ
เอานมดั้งเดิมเนาะ
จ้ะ
แต่นมดั้งเดิมมันจะกินอร่อยนะคะ
ใช่ออกมันหน่อยครับ
มันจะมัน โหข้น
ได้แล้วครับ35ครับด้านนี้เลยพี่
แก้วละ35 บาทค่ะ
ตอน 35ไปไหน ขอบคุณครับขอบคุณครับรับอะไรดีพี่
ครับหวานน้อยหน่อย
โกโก้หวานน้อยนะ
เพื่อนนิดนึงก็หมดเลยนะเว้ย
เอานมนี้นะ รับอะไรดีครับก็มีกาแฟโกโก้โอวัลตินมีจ้าชาไทยชาเขียว ได้แล้วครับด้านนี้เลยพี่ขอบคุณครับ แบงค์ร้อยแก้ว
โกโก้นะครับ
ได้ครับเอาหวานปกติหวานน้อยครับพี่
เอาปกติ
ได้ครับ เอาคุณพี่35 บาทขอบคุณครับ หวานปกตินะ
โกโก้ขายดีนะคะ
35 บาทจ้า
35 บาททุกเมนูไหมคะ
ทุกเมนูเลยครับ ยกเว้นนมล้วน30พอ ได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับพี่ รับอะไรครับ
ลูกค้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ
กาแฟเย็นหวานน้อยไม่ใส่เมดครับ
กาแฟเย็น
โอ้ยหวานน้อยใช่ปะ เว้นทิ้งเลยพี่
โอ้ยทิ้งเลย <laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมคะ ลูกค้าบอกหวานน้อยแล้ว
เอานมนี้นะ หรือว่าดังไอ้นี่ไขมันต่ำ ได้แล้วครับพี่ 35 บาทจ้ะ อ่ะด้านนี้ด้วยครับ ทอน5 บาทขอบคุณครับ กาแฟไม่ใส่เมดเหมือนกันเอาหวานปกติหวานน้อย ปกตินะ
กาแฟไม่ใส่ Coffee Mate นะคะ เพราะว่ามีนมอยู่แล้วอะเนาะ
ครับ เอานมไหนครับสีฟ้าสีเหลือง ของพี่เอาอะไรครับ กาแฟเย็นนะ
โอ้ยเกรงใจกรดไหลย้อนมากเลย แต่วันนี้ขอสั่งโกโก้นะคะ เอาสีฟ้าค่ะ
ครับ โอเคครับกาแฟ ทอน5 บาทขอบคุณครับของเราอะไรนะ กาแฟเย็นหวานปกติไหมครับ เพิ่มหวานด้วย โอเค
หวานมันนะคะอันนี้ บางครั้งชีวิตจะต้องการความหวานนะคะ สองช็อตเลย
ได้
โรย
โรยโกโก้
โกโก้เข้าไปนะคะ หวานมันแล้วค่ะนี้
โอเคครับ ขอบคุณครับ
น้องพี่ขอเบอร์โทรหน่อย
ครับ098ครับ283 7224ครับ
098 283
283 7224
7224 นะคะ ออกงานนอกสถานที่แต่ว่าไม่ไกลมากนะคะ เพราะว่าต้องมีขนพวกนมพวกอะไรไปนะคะ
ครับ ครับ
เอาละค่ะเพื่อนๆลิศฝากร้านกาแฟนมหมีไว้ด้วยนะคะ ตลาดพัฒน์พงษ์ค่ะ ตลาดเช้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ
กาแฟนมหมีนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ น้องคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ของพี่โกโก้นะคะโกโก้สีฟ้าค่ะ
โกโก้ หวานปกตินะ
หวานปกติค่ะ เมนูขายดีนะคะ มันมีเมนูอะไรมั่งอะคะ
มีกาแฟครับโกโก้โอวัลตินชาไทยชาเขียว5 เมนู
5 เมนูแล้วก็มีพวกคาราเมลนะคะ
มีคาราเมลน้ำผึ้ง โรยหน้าได้ แอดได้ครับ
หวานมากหวานน้อยบอกได้ ไม่ได้กินโกโก้มา6 เดือนแล้วนะ เอาค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ผมใส่ถุงให้